สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ที่นี่ Thai PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ หลังวันหยุดเทศกาลสงกรานต์การเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ยังต้องเข้มข้นอย่างมากนะคะ คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อได้เสนอแล้วว่าต้องยกระดับการเฝ้าระวัง และเตรียมที่จะเสนอปรับพื้นที่เป็น สอง ระดับ พื้นที่สีแดง สิบแปด จังหวัด และพื้นที่สีส้ม ห้าสิบเก้า จังหวัดค่ะ และจะเสนอให้ปิดผับบาร์อาบอบนวดในทุกจังหวัด งดกิจกรรมรวมกลุ่มกันเกิน ห้าสิบ คน ร้านอาหารก็ยังไปนั่งรับประทานได้นะคะ แต่งดห้ามซื้อห้ามขายสุรา เตรียมที่จะเสนอต่อศบคในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะให้มีผลบังคับใช้ สอง สัปดาห์หลังสงกรานต์ค่ะ
การปรับเฉดพื้นที่สีแดงหรือควบคุมสูงสุดมี สิบแปด จังหวัด ส่วนจังหวัดที่เหลือ ห้าสิบเก้า จังหวัดอยู่ในเฉดสีส้มหรือพื้นที่ควบคุม เหตุผลสำคัญเพื่อลดความเสี่ยงของการระบาดหลังจากสิ้นสุดเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งเป็นข้อเสนอของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ โดยจะเสนอเข้าสู่การพิจารณาของศบควันพรุ่งนี้
คือถ้าสีแดงนี่ก็ยี่สิบเอ็ดนนะครับ สีสีสีส้มก็ยี่สิบสามน อันนี้ก็จะเสนอทางศบคนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ
เหตุผลสาระสำคัญที่มีการปรับมาเป็น สิบแปด จังหวัดสีแดงนี้อยากให้อธิบายอีกทีว่าเป็นเพราะอะไร
ก็เพราะว่ามีตอนขณะนี้มีการติดเชื้อนะฮะ แล้วก็มีค่อนข้างการระบาดค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก และยังเราเห็นว่ายังมีอยู่อยู่ในขาขึ้นอยู่นะครับ จำเป็นต้องได้รับการควบคุมเร่งด่วนนะครับ อยากให้ประชาชนทั้งประเทศไทยนะครับ รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องก็ alert นะครับ ในการดูแลป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อและแพร่เชื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการหลัก
ที่ประชุมยังมีข้อเสนอบังคับใช้เหมือนกันในทั่วประเทศ สาม เรื่อง คือสั่งปิดสถานบันเทิงทุกแห่งทั่วประเทศ และห้ามร้านอาหารทุกร้านจำหน่ายหรือปล่อยให้ดื่มสุรา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน ส่วนมาตรการปิดร้านอาหารสำหรับพื้นที่สีแดงให้ปิด ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา จังหวัดพื้นที่สีส้มให้ปิด ยี่สิบสาม นาฬิกา และอีกมาตรการคือสั่งปิดสวนสนุกและเครื่องเล่นที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าทุกแห่ง ยังมีมาตรการขอความร่วมมือประชาชน งดสังสรรค์หรือรับประทานอาหารข้ามครอบครัว ทำได้เฉพาะในครอบครัวเดียวกัน แต่ขอให้เว้นระยะห่าง ส่วนการเรียนการสอนยังขอให้ใช้ระบบเรียนออนไลน์แทน การดูแลบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ทางกระทรวงยืนยันว่าจะให้การดูแลรวมถึงการฉีดวัคซีนให้บุคลากร และเจ้าหน้าที่อสมที่มีความเสี่ยงใกล้ชิดผู้ป่วยให้เต็มที่
สัปดาห์หน้า priority แรกที่เราจะต้องทำให้เกิดขึ้นให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ชิฟมาจาก กลุ่ม เศรษฐกิจนะครับย้ายมาให้บุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่จะต้องเข้าไปดูแล ผู้เจ็บป่วยก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แพทย์และพยาบาลและ บุคลากรสาธารณสุข จะป่วยไม่ได้หรือจะมีความเสี่ยงไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้พวกเขานะครับในการที่จะดูแลคนป่วยในการที่จะฉีดวัคซีนในการที่จะป้องกันโรคทุกอย่างนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญ รวมไปถึงพี่น้องอสมที่ จะต้องมี มีการสัมผัสใกล้ชิดกับกลุ่มผู้ป่วยด้วยนะครับ
สำหรับมาตรการต่างๆที่เสนอให้ศบคพิจารณาจะครอบคลุมระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์หรือจะสิ้นสุดในเดือนเมษายนเพื่อต้องการควบคุมและลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดให้ได้มากที่สุด พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์เลขาธิการสมช.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศบคจะสรุปสถานการณ์ภาพรวมการแพร่ระบาดของโควิดให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศบคให้ได้รับทราบก่อนหารือและประเมินสถานการณ์เพื่อออกเป็นมาตรการควบคุมโควิดวันพรุ่งนี้ หลังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์ นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ชี้ถึงความเป็นไปได้ต่อมาตรการล็อกดาวน์ห้ามเข้าออกในพื้นที่จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครเชียงใหม่ชลบุรีพร้อมตั้งเป้าว่าหลังสงกรานต์ทุกโรงงานต้องปลอดเชื้อโควิด ขณะเดียวกันห้างสรรพสินค้าร้านอาหารอาจจะต้องปิดเร็วขึ้นและปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างส่วนโรงภาพยนตร์อาจจะต้องมีการปิดบริการ พร้อมกันนี้ไม่ปฏิเสธถึงมาตรการเคอร์ฟิวที่จะนำมาบังคับใช้เหมือนช่วงปีที่แล้วโดยระบุว่าหากตัวเลขเพิ่มสูงขึ้นทุกวันก็อาจมีความเป็นไปได้ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเห็นว่าการบังคับใช้พรบโรคติดต่อและพรกฉุกเฉินสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดได้โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นหลักพันคน พร้อมชี้ว่าบางจังหวัดมีความเป็นไปได้ที่จะประกาศเคอร์ฟิว แต่ความชัดเจนอาจต้องรอผลการประชุมศบควันพรุ่งนี้ และย้ำส่วนตัวไม่เห็นด้วยที่ต้องประกาศเคอร์ฟิวเพราะการใช้มาตรการยกระดับพื้นที่สีต่างๆเป็นแนวทางที่ดีที่สุดแล้วพร้อมรับว่าทางกระทรวงสาธารณสุขต้องการให้รัฐบาลใช้มาตรการที่เข้มข้นรุนแรงและเด็ดขาดแต่ทางฝ่ายเศรษฐกิจขอให้รอการประเมินผลกระทบก่อนแต่เชื่อว่าข้อสรุปอาจออกมาในแนวทางพบกันคนละครึ่งทาง